นี่ก็เป็นเฟอที่เฮาไปอุดหนุนร้านยายเขียวมาพี่น้องโอ้ยเผื่อมาฮอดนี่เส้นจนสิอืดเลยพี่น้องเอ้ยไปกับอีตาคอม อันถ้วยนี้อันซื้อมาให้ตาคอมกับเฒ่าแม่เนาะตาคอมคนเดียวก็คือสิกินบ่เบิดเฒ่าแม่กินผู้เดียวก็สิบ่เบิดดอกเบิ่งทรงก็เลยสองคนต่อถ้วยซะแม่คอมนี่บ่เว้าพี่น้องเอ้ยพุ่งกาแขหับได้ว่าซั่นนี่คอมคอมคอมสบายดีนั่นไอที่เลี้ยวมาก่อนแหละ
มันบ่อยากได้เงิน
อ่ะสบายด
ไปลุง
ี อ่า นี่ยายเด็กกันอยู่กับร้านก็จอดอยู่นี่
อันนี้ก็เบิ่งอ่ะ สบายดีปะลุงเอาเรียไปเบิ่งสบายดีปะลุ
โอ้ยเรียกไปไหน
ง
คนนะ
สบายดีปะลุ
ยังเรียกไปเหรอเรียกขึ้นหน้าก็งง
ง เลี้ยงกระดากล้องสบายดีปะลุง
อันแม่เอาบางครั้งไปใส่ล่อไว้แล้วก็มากินน้ำกันแม่เนาะ
ใส่ไว้นะแม่ก็มันสิใส่ได้
เออใส่แล้วก็ผูกล่อไว้
เอออ่ะ
เฮาก็ซ่อมเอาบัดนี้
ตักตาม
จังได๋เส้นเฟ้อเฮาสิอืดก่อนได้นี่พี่น้องเอ้ยอ่ามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมากิน
โอเคเบิร์ด
โอ้กล่องเฮาคือขาวๆเนาะมากินเฟอนำกัน่เด้อ
นี
ว่าเขาหาว่า
อืมเป็นไรแม่
แช่ไปแล้วก็หากินบ่ได้
เป็นหยัง
กินแล้วมันหนาปากเขาแล้ว
เออ มันน้าป่าเขาโลด
มันถือกินชิ้นกินไข่มันหนาปากเขา
เออ
มันบอกคือกินแจ่วหรือไม่สด
บ่คือกินแจ่วหน่อไม้ส้มเท่าแม่วะ
กินเจอปลาแดก
อืม
อืม
เอากินลูกละเอิ้นปลาลูกกินนะแม่มาเด้อ กินนำกันเด้อ
เคยกินเองอะแม่
โอ้ยมันจะถือแล้วทีนี้
มามาพี่น้องแม่คอมเลยสิขออนุญาตเอียงข้างซะเด้อพี่น้องเอ้ย
นะ
เอียงข้างใส่บ่จุใจไปเลยเด้อเนาะพี่น้อง มามากินเฟิร์นกันเด้อ
มาเดินยาหลานกินข้าวตามเขาเพลงกินเพอตามกินข้าวเพลง
แซ่บบ่
อืม
นี่แม่บ่กินซ้ำจิแม่
อืมกินลูกชิ้นตัวหนึ่งกับเสือกของน้ำน้อยหนึ่ง
ถ้าแม่กินลูกชิ้นลูกหนึ่งกับสดน้ำน้อยหนึ่งนะยาว่าซั่น
มันเป็นปากหนา
กินเข้าไปแล้วมันปากหน้าเขาลบบ่แม่
ปากหนาเขาถือกินงัวกินกล้วยคอยก็บอกว่าคอยบ่อยาก
เออ อืมอืมอืม
น้ำยังอันนี้ฮาม
เป๊ปซี่กินโลด
เอาไม่เท้ากินน้ำบ่ฮาม
แฟนตา
คุณสั่งกันแม่
ใช่
คุณน่ะ
ว้ายจะเจาะก็มีมันไม่เท้าชิมบ่อันนี้เออแซ่บเนาะ
มาทำหน่อยพุ่นค่ะ
มาเด้อรวย
ไอ้หมอหลอกมึงงอมึงพัวอยู่พุ่นละกินระหว่างนี้นะเขามาทำเนี่ยเป็นถั่วอยู่
เอากินพิษสี่กับพิษบ่
กินกิฟซี่อยู่นะ <laughs> แป๊บซี่มันก็ว่ากิฟซี่ หน้ากล้องเขาคือขาวแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นเสียงลงเสียงเหลงเนาะ เปลี่ยนมุมใหม่พี่น้องเปลี่ยนมุมใหม่ อันนั้นมันตอบแซงเนาะ มากินให้ลูกหลานเนี่ยว่าซีนหมูของเจ้านี่เด้นี่ เสือเอาบ่ละบ่ ฮะ
กินหมดเบิด กันตอนนะ
เออกินบ่เบิดผลหมูมากินลูกซีนี่กินบ่เบิดก็กินซ้ำเจ้าอิ่มแล้วก็ยาเฮ้ย
เปิดซองกันพ่อ
เออกินซ้ำลูกอิ่มแล้วก็ยาเฮ้ยอืมกิน ใหญ่แหละ หาบักพริกมากัดใส่ก้อนพี่น้องเอ้ยอุ้ยคือมันเป็นตะแพงแท้บักพริกก็ได้อ่องลองเดียว
โอ้ยกัดต่างขางมันสิ
กัดเบิดหน่วยโลดแล้ว
โอ้ยตาต่างข้างฝั่งนี้
เฮ้ย
ตาฝั่งเนี่ยตาต่างข้าง
เบิกในไส
ถ้าฝั่งนี่หนุ่มน่ะตาต่างข้างมันจะบอกนะ
อืม
เขาบอกเนี่ยเลย มันคือว่าตาข้างวะ
ผักใส่ผักข้าวทองละลายค่ะ
เนี่ยตาต่างข้างมันเนี่ย
อืม
ไปเถียง
กัดเบิดหน่วยโลด อืม
เฮ้ยเอามาให้กินกินอีกกินอีกกินอีกทำกินนะทำมากินอีกไป
อืม อืม
ทำกินอีกไปไปกินอีกไป
กินน้อง
กินอีกไป มาที่ตั้ม
กะปิหยกมาเป็นปุ๊กเลยพี่น้อง
กินหายใจไปกินไป
เอาเลือกมาเลยจะกิน <laughs> เลือกมาไว้
เดี๋ยวมาโฮมใบไล่ไล่ไล่
อืม
นี่เอากินไปกินไปไปไป
ตัวคือบอกกินจ้ะตัวกินแม่กินแม่ลูกค่ะ
ให้เรากินไป
ลูกยาเลย
อืม
บอกอ้าวซื้อมาเป็นถ้วยได้สิกินเบิดจ้ะ
กินเบิด ลายลายลาย
หลายบ่
อืม ขอไปก่อนเลย
ไปแหละ
อืม
ย่าละกินค่ะ
อืม
ป้าพี่น้องเฟอยังเต็มถ้วยได้สิมีผู้กินน้ำอันนี้นะ
เดียวเนี่ย
อืมไปเลย อ๋อมันความลุยผู้เดียวแบบนั้น
อืมเลียวกินหนูเลียวเลย
เจ้าแม่ก็ไปแล้วพวก
ไปไปเนี่ย ไปเนี่ย
บอกกินสับเนาะฮัมแม่ซื้อมาให้นี่ค่ะ จวดผู้เดียวเลยสัตว์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศลมหนาวเด้อพี่น้องเอ้ย มันมีแบบเป็นเมฆโคนัวเนาะ เป็นเมฆโคนัวแล้วก็ ครึมๆลมวอยวอย ลมตาอย่าคือฤดูหนาวเขามาเลยเนาะแม่ เอาแม่ว่าลมตาวแหละไหลลงใต้ล่ะ ปลาตัวผัก ว่าสิสดน้ำร้อนจักบาทมาหาเทือนบัดเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> กินไปน้ำกินมาน้ำตากำหน่อย นางมนตอนแรกไปโรงเรียนอยู่บ่ เออตอนสิใกล้ขึ้นมาพี่อยู่บ่ เออไปบ่ห้ามมื้อแลง ขี่รถถีบไปนำไอ้มน หึ น่ะ เคยเอิ้นอีก โอ้ยกินไปกินมาพะน้ำตาสิย่อยพี่น้องเลย โอ้ยแสบแฮง <coughs> อ่ะ ถ้วยละสิบห้าพันกีบ สมน้ำสมเนื้อพี่น้องเอ้ยตอนก็หลาย เส้นก็หลายลูกชิ้นมันก็ใส่ให้สมควรอยู่ เหลืออ่างอย่างเด้เฒ่ากับหลานฮอดบ่พากันกินซ้ำซื้อมาให้ น้ำตกอย่างดีได้นี่แม่
บ่ เอามา แล้วเขามาซื้อเขาไปกินอยู่อ่ะ
ว้าย
ซื้อเขาไปกินอยู่ว่า คิดว่ามันออกโอเค
อืมเกลี้ยงเลยพี่น้อง